อืม บอกเพื่อนที่หนูมาทำอะไรเนี่ย
วันนี้เราจะมาทำทาสีตรงนี้นะเพื่อนๆมา
ทำกับข้าวใช่ไหม
เราจะมาทาสี
เหรอ
มาทาสี นี่คือสีของเรา เนี่ยระบายระบายไปแบบนี้เลยเพื่อนๆ แล้วทีนี้มันเราก็จะทำเป็นเตาแก๊ส อันนี้สีพาสเทลนะคะ ไม่อยากได้สีเอ็มเลตอ่ะ เดี๋ยวข้างหน้าเรามาทำสีเอ็มเลตให้ดู นี่ไงสีเอ็มเลตมันจะเป็นก้อนๆ สีเอ็มเลตนะคะ มันคือสีเอ็มเลตใช่ไหมสวยมากเลยเดี๋ยวถ้าสีเอ็มเลตให้ดูนี่ จุ่มกับธรรมดา สีสวยไหม สีสวยมากเลยอ่ะ นี่ค่ะเป็นเอ็มเลตเลย หันกล้องก่อนหันกล้องมาตรงนี้ก่อนหันกล้องตรงนี้ก่อน ทำแบบนี้ เดี๋ยวนั่งตรงนั้น เราจะเห็น เดี๋ยวจะระบายสี โอ้ สีหก
พี่จะทำช็อกโกแลต
หนูก็จะ
หนูหันไปอะไรด้านนั้น หนูก็ต้องหันด้านนี้สิ
ไลฟ์สดครับ ฉันไลฟ์สด
น้ำไหนอ่ะ
แต่หนูไปเอาให้โอเคไหมเดี๋ยวนะ เติมน้ำในนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ทำไมไม่เอาน้ำตรงนี้ล่ะคะ ทำไม เอาไปหันกล้องหนี หันกล้องหนีทำไม อืม กล้องเลยสเน็คไม่ต้องอายพูดเลยค่ะต้องพี่สเน็คพูดเลยค่ะ หนูทำอะไรอันนี้กับน้อง พูดได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ เล่นอะไรกันคะ เล่นของเล่น เพื่อนเข้ามาดูอะกำลังเริ่มเยอะแล้ว
โอ้
โอ้
ทำหอยตกอ่ะ
ทำหอยตกหอยอะไร
เอาหอยใหม่ก็ได้
เอาหอยมา
ไหม เราต้องเอาหอยมาใส่ในนี้แล้วก็มาเอามาใส่ในนี้นะ
ฮะ
เอาหอยมาใส่ในนี้ มันคือหอยที่วิเศษมันอร่อยมากมาก
ไม่เป็นไร พี่เนททำ ไอติม
หอยติงผัก จังนะหนูขอใส่ในนี้
ไม่ค่ะ
พอ ตั้งว่าจะเราไปหาจานก่อนเพราะว่าหญิงอ่ะ อ่าต้มต้มอันน่ะ อันนี้มันคืออ่า อ่าเออ มันคือ อ่ามันคือ มันคือหอยหนูทำหอยทำหอยย่าง เสร็จแล้วหอยย่างของหนู แล้วก็หอยย่างมาลงนี่ อันนี้คนนะอันนี้เอาคนไหมเอาคุณไปคนไหม
เหนื่อย พี่ไปชอบไหม เดี๋ยวพี่จะกลับแล้ว ตอนหกโมง
โหทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
พี่ก็ต้องไปอาบน้ำนะคะ
ทำไมต้องไปอาบน้ำ
โอ้
อาบน้ำกินข้าว
ย
แล้วก็ไปโรงเรียนเหรอตอนเช้ามา
แซ่บ โอ้ยห่านเขาเปื้อนหมดแล้วนั่น
เดี๋ยวก็ถือกระหาย สวัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ เด็กไม่สวัสดีให้หน่อยเลย เด็กก็พูดเลย
ห่านแม่เปื้อนหมดแล้ว
เด็กคุยเลยค่ะ
เล่นไปเฮือนหน่อย เฮือนใหญ่บ่เล่นเลย
อืม
ไปเมื่ออันยาบ่เมื่อบ่
โอ้
กลับไหม
ไปเมื่อเด้อ
มาล่ำมาเล่น
บอ พี่นันเน็กระบายสีเหรอ ทำไมหนูรู้สึกเหมือนทำไอติมผัดเลย ตรงที่ร้อนอยู่นี่ตรงร้อนตรงนี้ตรงร้อนอยู่นี่หนูทำตรงร้อนร้อนไว้ไว้ให้พี่แล้ว ไอติม หนูขอใช้ได้ไหม โอ้เจ็บเจ็บ ขอใช้ได้ไหม
เพื่อนให้หน่อยสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดี วันนี้เราจะมาทำไอติมผัก
ฮะ
นะคะ เราก็จะมาทำไอติมผัก
เหรอ วันนี้มีเพื่อนมาเล่นด้วย ไม่มีใคร เอาบอกบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เรียกบ๊ายบายให้หน่อย
ทำไมอ่ะ
เอา เราจะไลฟ์ต่อเหรอ โอเค พูดคุยกันได้นะครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว มาค่ะมา กดไลค์กดแชร์แล้ว
แล้ว
สวัสดีครับ
ดีไหม ทำให้เอง คนให้ไปให้ เก็บเอง ทำอะไรอ่ะ ก็ใส่จิ้งหรีดเลย
นี่จะทำซอสเหลวค่ะ
ผมขอทำขอคนให้พี่ได้ไหม ผมขอคนให้พี่ได้ไหม เดี๋ยวยังค่ะ
เอาละ
ก็จะใช้เหมือนกัน
เอาแบบ เอาแบบ
อ่าฮะ
เอามาพี่ใส่หนึ่ง แล้วก็พี่จะให้ประจำมา
อ่ะแล้วเราไปไลฟ์ที่เพจดีกว่า
นะพี่
ครับ
จะมาพี่
เดี๋ยวมา เดี๋ยวเพิ่งปิดนะไปไปที่เพจไงเพจ Facebook อ่ะ แล้วติดตามต่อได้ที่เพจ Facebook นะครับ Tharika Story ครับแล้วเจอกันครับ